เบาะเวฟ 100 S นะครับ ตัวนี้จะเสริมเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้งานเสริมจะมาบ่อยนะครับ เพราะว่าเบาะตัวนี้จะ10 กว่าปีแล้วนะครับ ปาดไปนานแล้วมันก็ยุบนะครับ ก็เลยต้องเสริมนะครับ เสริม2ชั้น เวฟ 100 S นะครับ2ชั้นมันจะสวยกว่าเบาะเรียบนะครับ เวลาหุ้มออกไปแล้ว ลูกค้าก็จะชอบทรงนี้นะครับ2ชั้นหรือ2ตอน ไปหุ้มหนังกันเลยนะครับ ใช้หนังเลดเดอร์ นะครับ อิสระ เสร็จเรียบร้อยนะครับเบาะเวฟ 100 S เสริม หุ้มหนังใหม่เป็นหนังเลดเดอร์อิสระเย็บด้ายแดงนะครับ สำหรับเพื่อนๆหรือลูกค้าท่านใด อยากจะปาดเบาะ ผมแนะนำให้ปาดออกพอประมาณนะครับ ไม่ต้องเอาออกเยอะนะครับเอาออกพอประมาณนั่งสบายๆนิ่มๆนะครับ ถ้าปาดเยอะมันก็จะเจ็บดากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เบาะมอไซค์อิสระ channel ขอบคุณครับ